ป้าก็ เนี่ยพี่พังมาเนี่ยผ้าเนี่ย
นอนนิ่งเลยอะ เอานี้ หัวแม็กอยู่อะ
โอ้ไม่ใช่น้อยๆนะ
ตัวใหญ่ไหม
นี่นี่งั้นป้าไปพังแล้วมี
ไหนล่ะ
มาลงมาจากฟ้าเนี่ยแล้วนั่นน่ะนอนอยู่ได้ชิบหาย
เอ้ย
โอ้โห
หัวมันอยู่ตรงไหนวะ
หัวต้องหาหาหาหัวก็หากันเถอะ
มึงโทรบอกตาลงเลยเออโทรบอกตาลงเลย
เดี๋ยวให้
พี่แม็กจัดการเลยพี่แม็กนี่
หมอแม็กมาไม่ใช่เหรอ
เนี่ยหมอแม็กอยู่
แม็กมาแล้วนี่เพชรนี่แม็กนี่
ต้องหาหัวก็หาให้เจอก่อนนะนี่
เนี่ยป้ารู้ป้ามา
แสดงว่าอยู่ข้างบน
เออ
เอาแล้ว
นกพิราบมันออกมาได้
พี่แดงแล้วโดนไหนอ่ะ
หมอนกบิน นกเดิน
บอกว่านก
ถึงว่า ถึงว่านกเงียบนกเงียบกิ๊บมาบนฟ้าไอ้หนูมันเงียบ
แย่ขาไปให้งูกิน
นี่นี่นี่เออ
เอามาเลย
แย่ขาไปให้งูกินนะเนี่ยเนี่ย
ถึงว่าหนูมันเงียบกิ๊บเป็นหลายวัน
โอ้โหนู้นมันตกอยู่ มาดูใกล้ๆดิ มาเร็วๆมาเร็วๆมาเร็ว
ไม่อยากดูอะไรมัน
จังหวะพอดีเลยนะ
ไอ้หยกก็สังเกตพูดกันอยู่
นนกตีกัน
มันอันนี้มาได้ไง เออพูดแล้วมันตีกัน
หนัก
เริ่มเลยอ่ะ
ดูดิ
ขายพูดนี้ไม่บอกคนหลังเนอะอยู่กันเอาไว้
เต้ แกงนะเสียเต้
ไอ้เต้มึงมาจับงูไม่ใช่เหรอ เออ
ผัดเผ็ด
มาแล้วแล้วหมอมาแล้วนี่นี่นี่
เดี๋ยวระวังมันเข้าห้องนั้น
ๆปิดห้องปิดห้องนั้นไว้
ปิดแล้วปิดแล้ว
นี่มันมาข้างนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอาเล็ก
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันก็พยายามหนีเลย
ได้แล้ว
พี่โด่ง ยื่นแขนให้มันกัดเลยพี่โด่ง
โอ้โหโอ้ยยี่หว่าแล้วตัวมันเริ่มเลยเยี่ย
ระวังประตูเปิดนะประตูจะง้ามนะ
แม่โว้ย
ปิดประตูใหม่ป้าปิดประตูใหม่
ล็อกไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จับไว้ ไปจับหางไว้
นั่นแหละ โอ้โหโอ้
หัวหัวอยู่ตรงป้ายอ่ะ หัวอยู่
ดึงเลยพี่ดึงเลยดึงเลย
ต้องต้อง โอ้โหเหี้ยตกไป
มันห่วงไปทางเนี้ย ใช่ไหม
ผู้ชายไปไหน
หัวไปนู่นวะ
บ้านกันแล้วเออเอาถังทั้งเอาถังน้ำมันออกด้วยนะนิ้ว
นู่นหัวไหม หัวนู่นหัว ไปนู่น
ไอ้ยกเตรียมเทปมาวัดยาวเท่าไรซื้อหวยงวดหน้า
เดี๋ยวไม่เดี๋ยว
ไม่ได้ไม่ได้นิ้วหัวไปแล้ว
ปวดแข้งปวดขาไปหมดเลยกลัว
อะไรไหนเนี่ย ไฟไม่มีวะ
เฮ้ยไฟมันจะจับไปได้
ว้าย ขี้แตกเยี่ยวแตกแล้ว
หัวมันอยู่ไหนวะน่ะ
เต้พยายามจะเปิดประตูเด้อ
หัวไม่เจอ ไม่กลับมา
ปิดประตูหน่อย
เต้ดันประตูไว้
ขอเลยไหมขอเยอะขอเยอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่อยู่อ่ะ
เฮ้ยที่หัว
หลุดหลุดแล้ว
โอ้โห
ไปทางนู้นน่ะ ไปทาง
เฮ้ยเอาไป เอาไปฉายดูไปฉายดู
ดึงไปทางนั้นแล้วกูจะออกทางไหนนะ
หัวไปนู่นนะ
มานี่แล้ว มานี่แล้วเนี่ยมานี่เลย
ไม่เห็นหัวมันหัวอยู่ในนู่นนะอ๋อพี่รู้นี่ครับ
เดี๋ยวยัง
ไม่เห็นเลย
หัวยาวไปยัง
โอ้ยเรียนหนักจังวะ หัว
ว่าถ้าจะให้มันง่ายนะเปิดประตูห้องนั้นก็ไว้อะ
ดูไฟฉายมาดูไฟฉาย
หาไม่เจอเลย หาไม่เจอ ไม่มีเหรอพี่ ดึงดึงทางนี้ได้ไหม
แล้วมันไม่มาทุดกล่องแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
พร้อมยังพร้อมยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรยัง
เดี๋ยวดึงมา
หนึ่ง
สองคนหนึ่งสอง
โอ้ เออนั่นแหละ
เจอไหมเจอแล้วเจอแล้วหัวอยู่นู้น
เจอไหมไม่เนว
ล็อกมับ
โอ้ไม่เข้าอ่ะเอาพี่พี่เบี้ยพี่เบี้ย
มันถอยหลัง
เฮ้ย
พี่เบี้ยเอาพี่เบี้ยเอาเลยโอ้โหที่กันเนี่ย
มันถอยหลัง มันถอยหลัง
ไอ้มดไอ้
กันสีขาวเนี่ยโอ้โห
เอาอีกเอาอีกดึงออกไปอีกดึงออกไปอีก
นิ้วมึงต้องมาทางเนี้ย
เออได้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 แล้ว
มันเออ ได้แล้วพี่ปล่อยเลย
ดึงแน่น
ได้ยัง
ได้แล้ว
ดึงแน่นดึงแน่น
เย็น
จับยังจับยัง
ไอ้เหี้ยลุดนะ
หลุดหลุดไปเด้อ
ลุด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 
หลุดไปแล้วเด้อถอยหลังไปแล้วเด้อ
เหี้ยเอ้ย
หัวย้อนมาพี่มาอย่างนี้มาอย่างนี้มาอย่างนี้
มันย้อนออกแล้วย้อนแล้วไอ้นิ้ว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 นี้
พี่แม็กพี่แม็กย้อนมาวะ
เดี๋ยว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 
ลากมันออกไป
ลุด
มาจับอีก
ไปไปอยู่ข้างนอก อ๋อพี่แม็ก
ไม่ทำอะไรนะทำลานเรือจะวิ่ง
ว่าแล้ว พี่แม็กดึงหางนี่เอ๊ะว่าทำไมมันถอยหลัง อาเต้มงกลัวงูไม่ใช่
เออ ไม่อยู่ว่ะปล่อยเลยปล่อยเลยพี่ปล่อยแล้ว
ไอ้เหี้ย
ให้มันออกมา
หัวมันลุกว่ะ
มันถอยหลังมาดิวะ
หนักว่ะ
เดี๋ยวช่วยกันดึงตัวนี้ช่วยดึงตัวนี้
เออมันหนักกว่าต้องดึง
เดี๋ยว
นี่
ออกอ่ะมา หนึ่งสองสาม
ไม่ได้
ระวังคุณ
ระวังระวัง
มาอันนี้อันนี้อันนี้พี่โดง
เดี๋ยวแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยว
มันย้อนมันย้อนไปแล้ว
ไหนไหนไปไหน
มันต้องดึงออกให้หมดอ่ะ
จะไปไหน
หนึ่งสอง
แนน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 นั่นแหละตรงนั้นแหละ
มามามาพอพอพอ
ระวังระวังไฟระวังนะ
เออมาแล้วมาแล้ว
ปล่อยเลยปล่อยเลย
เว้นไปเพื่อนเพื่อนเพื่อนปล่อย
หัวอยู่นี่หัวอยู่นี่แป๊บนึง
โอ้
ถอยถอยนิ้วต้องไปเข้าข้างนู้นเลยที่ว่างๆอ่ะ
เหยียบเลยมัดบ่วงใหม่ดู
เฮ้ยเชือกเชือกมันขยาวใหญ่เธอดูเชือกเอตัวเองอีก
เออ
ตู้มัดบ่วงทำไมใหม่เลยนะ
เอาได้ยัง
ได้
พี่อย่าดึงพี่อย่าดึงห่างหนีมัน
เจ็บโอ้เจ็บกูเลยนะเอ้าลุกเลย
ไปแล้ววะ มาละมาละมาละมา
ไปไป
ปล่อยเลยได้ไปเลยแบ็คแบ็คแบ็คไปเลย
ปล่อยเลยปล่อยเลยพี่
ปล่อยปล่อยปล่อยไม่งั้นไอ้นิวมันเ
ปล่อยเล
เออ
ไปไปหนีหนี้หนีหนีหนี
โอ
โอ้ ไม่ธรรมดาเนี่ย
โอ้โหอะไรล่ะโอ้โหอะไรล่ะ
กระสอบ ใหญ่เลย
โอ้
อยู่นี่นี่มันม้วนแล้วมันม้วนแล้ว
ปล่อยมัน ลูกหรือเปล่าวะ
กระสอบกระสอบ
เอาหย่อนหัวลงไป
เอาหัว
ดึงไว้ดึงไว้ก่อนดึงไว้ก่อน
เอาไปใส่เลย เพิร์ซ้อนเลย เลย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 มือมือ ดึงไว้ก่อนดึงไว้ก่อน
ดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้จนกว่าตัวจะเข้า
ผู้คนแตกเลย
ไปล่อนกไอ้พิราบเปล่าวะ
ค่อยๆนะ อันนี้ค่อยๆปล่อยค่อยๆปล่อย